สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ มาให้กำลังใจพี่ใหญ่ครับ ตกถนนครับคว่ำเลยครับ10 ล้อ <coughs> ไอ้หลงนะครับ ถนนขาด โอ้นี่มาปีนอัดไปเลย ห่วย
ช่วยต้อยบอกมาหาตัวเจียวรถจังไหนก็คุยกับช่วยเลยว่าท่านต้อยบอก ผู้จกกันละว่าท่าน มึงไม่น้อยหำเนาะมื้อนี้บ่ไหวมันบ่ มื้อนี้ยังยากขึ้นบ่ บ่ได้หนีง่ายบ่ช่วย เรียน
หลายมื้ออีกว่า
ที่ว่าคนขับเป็นโค้งแฟนเราไปเก็บที่เขาไปใส่ พอยังคือภาพไป ครับ โอ้